สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ วิกฤตการณ์รศ112 จากเรื่องราชพันธบริรักษ์ค่ะ โดยวิกฤตการณ์รศ112 นะคะ เป็นเหตุการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศสยามกับประเทศฝรั่งเศสเมื่อปีพ.ศ. 2436 ซึ่งตรงกับปีค.ศ. 1893 ซึ่งมีความซับซ้อนและมองได้ในหลายแง่มุม โดยที่จุดเริ่มต้นของวิกฤตการณ์รศ112 เนี่ยเกิดขึ้นในราวกลางยุคจักรวรรดินิยมของคริสตศตวรรษที่ 19 เมื่อประเทศมหาอำนาจจากยุโรปแข่งขันกันแย่งชิงดินแดนที่อ่อนแอกว่าตามส่วนต่างๆของโลกมาเป็นของตนเพื่อตักตวงความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดจนขยายอิทธิพลและความเป็นต่อทางด้านการเมืองในหมู่คู่แข่งของตน โดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศสซึ่งเป็นชาติแรกที่เริ่มมีบทบาทในอินโดจีน โดยเล็งเห็นว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมีทำเลเหมาะสมที่จะสร้างฐานทัพเรือไว้เป็นฐานกำลังเพื่อหาหนทางเข้าสู่จีนทางภาคใต้ ในเวลาไม่นานจึงนำกองทัพเข้าสู่เวียดนามหรือยวนอันนำและตีเวียดนามจนแตก และได้ตั้งอาณานิคมใหม่ล่าสุดในเวียดนามตอนใต้ โดยให้ชื่อว่าโคชินจีน จากโคชินจีนฝรั่งเศสก็ได้เล็งเห็นเขมรซึ่งมีดินแดนติดต่อกันและให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ แต่ก่อนเราจะไปพูดถึงวิกฤตการณ์รศ112 นะคะ เราต้องมองย้อนกลับไปยังรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ซึ่งพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักธุรกิจที่ทรงพระปรีชาสามารถติดต่อค้าขายข้าว ไม้สัก น้ำตาล และเพชรนิลจินดา กับเมืองจีนอย่างกว้างขวางเป็นระยะเวลาร่วม 20 ปี ตั้งแต่ยังดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ เป็นที่วางพระราชหฤทัยในสมเด็จพระบรมราชชนกเป็นอันมาก ขนาดเคยตรัสล้อเลียนพระองค์ว่าพระองค์เป็นเจ้าสัว โดยที่เงินเก็บสะสมเข้าสู่แผ่นดินในรัชกาลนี้จึงมีมหาศาลนับแสนชั่ง หรือเทียบราวๆเงินปัจจุบันก็นับร้อยล้านบาท เงินในพระคลังจำนวนนี้ถูกเก็บรักษามาตลอดในรัชกาลที่ 4 ไว้ในถุงแดงใต้พระที่นั่งจักรีนฤบดินทร์ค่ะ จนในที่สุดในรศ112 ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ฝรั่งเศสได้เข้ายึดกัมพูชาและเวียดนามเอาไว้ได้ และกำลังจะเข้ามายึดครองลาวเป็นประเทศต่อไป แต่เนื่องจากในขณะนั้นลาวเป็นดินแดนในอาณัติของรัฐบาลไทย โดยทางรัฐบาลไทยได้ส่งพลตรีบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าน้องยาเธอกรมหลวง ประจักษ์ศิลปาคม ให้ขึ้นไปตั้งกองบัญชาการลาวพวนอยู่ที่เมืองหนองคาย และมีพระยอดเมืองขวัญรักษาการอยู่ที่เมืองคำมวน ซึ่งฝรั่งเศสได้อ้างว่าดินแดนลาวเคยเป็นดินแดนของเวียดนามมาก่อน โดยเจ้าอนุวงศ์เคยทำสัญญายกเมืองลาวให้กับเวียดนาม เพื่อขอลี้ภัยการเมืองในคราวที่เจ้าอนุวงศ์ก่อกบฏในรัชกาลที่ 3 เมื่อเวียดนามตกเป็นดินแดนของอาณัติฝรั่งเศสแล้ว จึงสมควรที่ลาวจะต้องเข้ามาอยู่ในอาณัติของฝรั่งเศสด้วย ฝรั่งเศสจึงเข้าบุกยึดเมืองคำมวนและจับพระยอดเมืองขวัญเอาไว้เป็นพวก แต่มีทหารเข้ามาช่วยพระยอดขวัญกับพวกเขาเอาไว้ได้ และฆ่าทหารฝรั่งเศสตายเกือบหมด จากนั้นพระยอดเมืองขวัญและรัฐบาลไทยก็ได้ทำหนังสือประท้วงไปยังฝ่ายฝรั่งเศสแต่ก็มิได้ผล ฝรั่งเศสกลับกล่าวหาว่าไทยเป็นผู้รุกรานโดยพระยอดเมืองขวัญพร้อมทหารนั้นได้บุกเข้าไปยังเขตยึดครองของฝรั่งเศส การที่ฝรั่งเศสจับตัวพระยอดเมืองขวัญนั้นถูกต้องอยู่แล้ว ในวันที่ 13 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2436 ฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบเข้ามาสองลำเข้าทางปากน้ำ ทางรัฐบาลไทยได้ทำการประท้วง แต่ฝรั่งเศสก็ยังทำเฉย จึงเกิดการยิงกันขึ้นที่ป้อมพระจุล เป็นผลทำให้ฝ่ายไทยตาย 15 คน และฝ่ายฝรั่งเศสตาย 2 คน ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศสก็แล่นเข้ามาถึงกรุงเทพ และจอดทอดสมออยู่ที่หน้าสถานทูต ต่อมาฝรั่งเศสยื่นคำขาดให้รัฐบาลไทยยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้กับตน โดยให้เวลาตอบภายใน 24 ชั่วโมง เมื่อฝรั่งเศสไม่ได้คำตอบในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2436 ฝรั่งเศสจึงสั่งให้เอกอัครราชทูตของออกจากประเทศไทย สุดท้ายเพื่อเป็นการรักษาดินแดนส่วนใหญ่ของชาติไว้ ฝ่ายไทยจึงยอมทำตามฝรั่งเศสเรียกร้อง โดยมีการทำสนธิสัญญาระหว่างไทยและฝรั่งเศสในวันที่ 3 ตุลาคม ปี 2436 ซึ่งในสนธิสัญญาก็มีรายละเอียดสำคัญก็คือ ไทยจะยอมสละกรรมสิทธิ์ทั้งหมดเหนือดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงรวมทั้งบรรดาเกาะต่างๆ ที่อาจมีขึ้นเมื่อน้ำลด หรือในบรรดาที่มีมาก่อนแล้วนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ให้กับฝรั่งเศสทั้งหมด ผลจากสนธิสัญญาฉบับนี้ทำให้ไทยต้องสูญเสียสิทธิในการปกครองลาวตั้งแต่บัดนั้น รวมทั้งบรรดาเกาะแก่งทั้งหลายที่มีอยู่ในแม่น้ำโขง แม้จะห่างจากฝั่งไทยเพียง1 เมตร ก็ถือว่าเป็นดินแดนของลาวจนถึงปัจจุบัน กรมหลวงประสิทธิ์ศิลปาคม จึงต้องย้ายกองบัญชาการลาวพวนมาอยู่ที่เมืองอุดรธานีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากนี้ฝรั่งเศสยังทรงเรียกร้องค่าปรับจำนวนหนึ่ง รัชกาลที่ 5 จึงทรงใช้เงินถุงแดงมอบให้กับฝรั่งเศส ซึ่งเงินถุงแดงนี้ได้มาจากในรัชกาลที่ 3 ที่เคยกล่าวมานะคะ มอบให้กับรัฐบาลฝรั่งเศสรวมถึงไปเรี่ยรายข้าราชบริพารรวมเป็นเงินกว่า 3 ล้านบาทในปัจจุบันค่ะ ต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์เรื่องราชพันธบริรักษ์นะคะ โดยเริ่มที่คุณค่าทางด้านเนื้อหาตัวอย่างบทประพันธ์เช่น กลัวเป็นทวิราชบริป้องอยุธยา เสียเมืองจึงนินทา บะละเว้นรึว่างวาย เนื้อหาที่ยกมานี้จะเห็นได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงวิตกทุกข์ร้อนกลอุบายของฝรั่งเศสที่หมายเข้ามายึดครองแผ่นดิน เกรงจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยที่สมเด็จพระมหินทราธิราชและสมเด็จพระเจ้าเอกทัตที่ไม่สามารถปกป้องกรุงศรีอยุธยาไว้ได้ และถ้าเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็จะถูกติฉินนินทาไปไม่รู้จบ บทต่อมาคือ ธรรมดามหาสมุทรมีคราวหยุดพายุฝัน ตั้งระลอกกระฉอกฉาน มีคราวสลาตัน ผิวะพอกำลังเรือก็เล่นรอดไม่ร้าวราน หากกรรมจะบันดาลก็คงล่มทุกลำไป ชาวเรือก็ย่อมรู้ฉะนี้อยู่ทุกจิตใจ แต่ลอยอยู่ตราบใด ต้องจำแก้ด้วยแรงระดม เนื้อหาในส่วนนี้สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพถวายต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้พระองค์ทรงได้ดำริว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้เหมือนกับท้องทะเลที่ย่อมมีทั้งคลื่นลม จะมีกำลังแรงพอที่จะฝ่าคลื่นลมนั้นไปได้ หากเป็นคราวเคราะห์เรือก็คงรับย่างเช่นนี้ทุกคำไป และตราบใดที่เริ่มยังลอยลำอยู่ ชาวเรือทุกคนจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันแก้ไขฝ่าฟันคลื่นมรสุมนี้ไปให้ได้ ต่อมาจะเป็นคุณค่าทางด้านวรรณศิลป์นะคะ เรามาเริ่มกันที่ลักษณะคำประพันธ์นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย พระราชนิพนธ์บทนี้เป็นโคลงสี่สุภาพ 7 บท และอินทรวิเชียรฉันท์อีก 5 บท ส่วนพระนิพนธ์ตอบของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระนิพนธ์นี้จะเป็นอินทรวิเชียรฉันท์ 26 บทนะคะ ต่อมาศิลปะการประพันธ์ โดย 1 มีการใช้โวหารภาพพจน์ เช่น อุปมา อุปลักษณ์ อติพจน์ ภาพพจน์ ถ้อยคำที่เรียบเรียงโดยไม่กล่าวตรงไปตรงมา ผู้ประพันธ์มีเจตนาจะให้ผู้อ่านเข้าใจ และเกิดความรู้สึกประทับใจยิ่งกว่าการใช้คำบอกเล่าตามธรรมดา การใช้อุปมา ตัวอย่างบทเช่น ดุจจะเหล่าพละนา วะ เหวว้ากะปิตัน นายท้ายฉงนงันทิศทางก็คลางแคลง บทประพันธ์ข้างต้นนี้เป็นการเปรียบเทียบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นนายท้ายเรือ และข้าราชบริพารเป็นเจ้าหน้าที่ประจำเรือที่วิตกกังวลใจ เพราะขาดผู้บังคับเรือค่ะ ต่อมาการใช้อุปลักษณ์ตัวอย่างบทประพันธ์เช่น ตะปูดอก ตะปูดอกใหญ่ตรึงบาทาอยู่เฮย จึงบ่อาจลีลาคล่องได้ เชิญผู้ที่เมตตาแก่สัตว์ปวงแฮ ชักตะปูนี้ให้ส่งข้าอันขยม บทประพันธ์ข้างต้นเปรียบเทียบความรู้สึกเจ็บปวดหนักใจแก้ปัญหาเองได้ยาก เหมือนตะปูที่ตอกตรึงเท้าอยู่ ต้องให้คนช่วยดึงตะปูออก ต่อมาจะเป็นการใช้อติพจน์นะคะ ตัวอย่างบทประพันธ์เช่น ประสาแต่อยู่ใกล้ทั้งรู้ใช่ว่าหนักหนา เลือดเนื้อผลิเจือยา ให้ไทยได้จะชิงถวาย บทประพันธ์ข้างต้นเป็นการกล่าวเกินจริง ที่ว่าเอาเลือดเนื้อเพื่อมาปรุงพระโอสถ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รักษา อาการที่ทรงประชวรอยู่ ต่อมาจะเป็นการใช้ถ้อยคำที่ มีรสความ การใช้ถ้อยคำที่มีรสความ คือการใช้ถ้อยคำที่เป็นภาษากวีโดยตรง ซึ่งถ้อยคำเหล่านั้นเมื่อนำมาใช้จะได้ใจความกว้างขึ้น ซาบซึ้งกินใจคติธรรมและเกิดความรู้สึกหลากหลาย ตัวอย่างบทประพันธ์เช่น เจ็บนานนึกไหนนิด มะนะเรื่องบำรุงกาย ส่วยจิตบ่มีสบาย ศิระกลุ้มอุราตรึง แม้หายก็พลันยากจะลำบากฤทัยพึง ตริแต่จะถูกตรึงอุระรัดและอัครา และด้านสุดท้ายคือคุณค่าด้านสังคมและวัฒนธรรม ตัวอย่างบทประพันธ์เช่น อันพระประชวรครั้งนี้แท้ทั้งผไทสยาม เหล่าข้าพระบาท วิตกพ้นจะอุปมา ประสาอยู่แต่อยู่ใกล้ ทั้งรู้ใช่ หนักหนา เลือดเนื้อผลิเจือยาให้หายได้จะชิงถวาย บทประพันธ์นี้แสดงให้เห็นว่า ประชาชนและข้าราชบริพารมีใจจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ แท้ชีวิตก็มอบให้ได้ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ